สวัสดีจ้า เมียนบ้านก็เมื่อยเมื่อย เมียนบ้านได้เครื่องนึงพี่น้องก็กินข้าวอิ่มแล้ว เป็นซี่จะกินของหวาน มากินอันนี้กันดีกว่า อะไรนี่ลอดช่องลอดช่อง ลอดช่องขวดเขย่าก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามันนอนก้น เขาเขียนไว้ว่า เมื่ออายุวันที่เจ็ดโอ้เออวันที่เจ็ดเดือนแปดสองพันสิบแปด ลอดช่องดริงว่าสันเด้ สิดริงสิเด้งซ้ำใดไหม เทใส่แก้วดู ลอดช่อง ให้ดูชัดๆนี่ค่ะลอดช่อง สำเร็จรูปนะคะ วันนี้ไม่ได้ซื้อมาสิบกว่าโคน ลอดช่องผสมเนื้อบุกค่ะ ลอดช่องผสมเนื้อบุกค่ะเขาเขียนไว้นะคะ มันจะเป็นตอนๆ มันจะมี เป็น ผสมเนื้อบุก นะคะ ยำไปมันเป็นกึบๆหอมหอมน้ำตาลบักพร้าวแล้วก็แม่น้อยคิดว่าเขาต้องใส่ กินลงไปน้ำละจ้ะ กินคือกล้วยไม้กับแมน น่าจะแมนเพราะว่ามันถือกินกล้วยไม้เนี่ยลูกกล้วยไม้พอ มันจะมี ตอนตอนคล้ายๆวุ้นเดี๋ยวไปเอาช้อนมาตักให้เบิ่งใจเย็นๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาแล้วจ้ะ นี่จ้ะมันจะเป็นตอนคล้ายๆวุ้น มันจะเป็นอันนึงมันจะเป็น คล้ายๆลอดช่องเดี๋ยวก่อนเนาะจังได๋เนาะ มันจะเป็นเส้นคล้ายๆวุ้นค่ะ เป็นลอดช่องคล้ายๆวุ้นนะคะบ่แม่นเป็นแป้งทั้งหมด มันจะเด้งๆแบบ หัวบุก จะบ่อ้วนนะซั่นเนี่ย มันก็อ้วนคือเก่าล่ะค่ะเพราะว่ามันก็มี น้ำตาลน้ำกะทิเนาะ หอมหวานน้ำมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว ลอดช่องแต่เอาหัวบุกมาเฮ็ด บ่มีแป้งเท่าที่สังเกตเบิ่ง บ่มีแป้ง ที่แรกนึกว่ามีตอนแป้งนำบ่แม่น เป็นการเข้าใจผิดค่ะ เชี่ยค่ะให้เบิ่ง เป็นกรึบๆ หอมดี จักบาท จำบ่ได้มันสิบกว่าโคนนะคะสิบกว่า สิบสามโคนบ่ จื่อบ่ได้ แต่ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ว่า อยู่ไกลบ้านเนาะแบบว่าบ้านนานๆเข้ามาในเมืองเทื่อหนึ่ง บ่คุ้มกับที่สิ เฮ็ดขนมหวานกินเองคันอยู่ผู้เดียวคือจั่งแม่น้อยจั่งซี้ อยู่ไกลไกลหมู่สิเฮ็ดแล้วบ่ได้แจกหมู่ ซื้อจั่งซี้ไปกันไว้เวลาเราหิวดึกดึกเมื่อยเมื่อยหรือว่าเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยจั่งซี้ อืม พาไปเบิ่ง เฮ็ดเวียกบ่ทันได้แล้วครึ่งหนึ่ง กินแล้วสิพาเลาะ ยับ นั่นยับนี่แล้วแล้วก็ เมี้ยน เอาก็ เอาเขาเอิ้นหยังเอาโต๊ะเข้ามาไว้ในบ้านแล้วนะคะ ยกแล้วก็เจ็บแอวนะคะ โต๊ะเอาเข้ามาในบ้านแล้ว พับเรียบร้อยแล้วแหน่ยกคอฟฟี่เมน ยกโต๊ะยกหยังเข้ามาในบ้านแล้วโฟมกล่องโฟมทิ้งไปเมื่อวานนี่ไปทิ้งพ่อใหญ่ลงไปทิ้งให้ สามกล่องนะคะกล่องโฟมเปล่า ส่วนในนี้ก็สิเป็นอาหารเป็นหม้อแหกแต่กระโปะใหญ่หน่อย หนักค่ะของหลาย ข้างนอก ข้างนอกก็จะเป็นสวนผัก แม่แม่น้อยกลับกล่องก่อนแป๊บนึงแล้วจ้ะเนาะกลับกล่องแป๊บนึง อันนี้ก็คะน้าย่านว่าไงว่าท่านอยู่จ้ะคะน้า คะน้ากลัวอยู่โทรไม่ทันอยู่แต่ว่าอัน อันเขาเอิ้นหยังต้นอ่อนคะน้าต้นอ่อนคะน้าเนี่ยก็กินได้เด้อจ้ะบ่จำเป็นต้องให้มันขึ้นลำใหญ่นะคะส่วนที่เห็น กระยองกระแยงนี่เป็นผักบุ้งแม่น้อยได้เทถิ่มเพราะว่า เวลามันบ่ทันนะคะแม่น้อยเลยได้เททิ้ง นี่ค่ะต้นอ่อนคะน้ากินได้จ้ะเอาไปผัดหรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นสลัดก็ได้เด้อจ้ะเด้อ กินได้อันนี้ส่วนนี้เป็นต้นแรดิชซ่านะคะ อันนี้คือสิได้กินทันอยู่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขา แม่น้อยบ่อยากจะรดน้ำอีกแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเขามาเดี๋ยวมันสิยกยาก ตัวนี้ยังบ่ได้ขึ้นค่ะเพาะ เพาะพริก เพาะพริกกับอีหยังน้อ หลายอย่างลืม ส่วนทางนี้ขึ้นแล้วค่ะขึ้นเป็นส่วนเครื่องหนึ่งพันได้ขึ้นขึ้นมาเครื่องหนึ่งนะคะมันเป็นพันธุ์ผักเก่าของพ่อใหญ่นำเนาะจ้ะ เบิ่งว่ามันสิขึ้นให้บ่ขึ้นทันก็ทันขึ้นบ่ทันก็ต้องยอมเททิ้ง หรือบ่ซั้นก็ให้แม่พินไปแต่คิดว่าซะบ่ให้แม่พินไปดอกเอาไปเททิ้ง เพราะว่ามันก็เดี๋ยวแม่น้อยก็จะกิน แรดิชนี่อาทิตย์หน้าก็กินได้แล้วเพราะว่าแม่น้อยปลูกกินใบเนาะบ่ได้กินหัว ส่วนส่วนตัวนี้ก็เฮ็ดเป็นสลัดได้ค่ะสลัดต้นอ่อน คะน้านะคะพวกที่สิสามารถกินเป็นต้นอ่อนได้เด้อจ้ะ มีหยังแหน่ มีถั่วพวกจำพวกถั่วนะคะถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วดำนะคะ สามารถเอามาเพาะแบบนี้นะคะปลูกแบบนี้แล้วขึ้นเป็นต้นอ่อนแล้วก็กินได้เลยนะคะ นี่ก็ แปลนแล้วจ้ะ แปลนแล้ว รอแต่มื้อเขาสิมากางเวทีเขาบอกว่าเริ่มต้นอาทิตย์หน้า พ่อใหญ่ก็ตื่นเต้นไล่เฮาเก็บหน้าเก็บหลังมันก็เจ็บแอวแปลนแล้วฟังทางนี้ กล่องโฟมก็ว่านนี่พ่อใหญ่ก็ไปทิ้งให้แล้วนี่ก็ตากชุด นอนเจ้าของ ก็เหลือ เก้าอี้นี่ที่แม่น้อยนั่งแล้วมันหลุด มันหลุดกล่องออกยอกมื้อนั้นบ่แม่นหยังค่ะเพราะว่าอันนี้บ่มีน็อตเด้จ้ะ มันบ่มีน็อตขันเด้จ้ะมันมีแต่จับเกาะใส่กันซื่อๆเป็นเหมือนเหมือนจิ๊กซอว์ เตรียมเอาไปทิ่มเก้าอี้นี่ก็จะเอาไปทิ่มก็สิต้องเจ็บแผลอีกนะคะ นี่ยกแล้วเจ็บหลังนำตอนนี้ก็เจ็บหลังแล้วก็เจ็บแผลผ่า เพราะอายุหลายแล้วเนาะ ผ่าแล้วมันก็บ่ทันได้ดีทางในปานใดแล้วมายกของหนักมื้อวานนี่ก็นอนเจ็บหลังอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ก็ยังเจ็บอยู่ เก้าอี้ตั้งแต่ตั้งแต่ลูกน้อยๆพู้นจักเท่าใดปีแล้วน็อตมันหักค่ะ ใส่บ่ได้แล้วนั่งเดี๋ยวมันสิหัวทิ่มเดี๋ยวสิขนเอาใส่ในโซฟาเอาขนลงไปใส่รถ เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่พาไปถิ่มเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกล่องหม้องเขาทิ้งขยะหม้องที่เขาว่าของทุกอย่างที่เราบ่ต้องการแล้วไปทิ้งอะมันจะมีหม้องให้ทิ้งนะคะเนี่ยค่ะก็เตรียมที่สิไปทิ้งเก้าอี้ตัวนี้ก็ต้องเอาไปทิ้งแล้วค่ะ บ่เกินอาทิตย์หน้าดอกต้องได้ขนไปทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวเขามา อันนี้ก็สิได้ทิ้งพร้อมกันหมดแล้วเดี๋ยว บ่ซั้นก็สิเฮ็ดสลัดกินอาทิตย์หน้านี่แหละสลัดต้นอันคะน้า เฮ็ดสลัดผักสดกิน แล้วก็สิได้จกดินทิ่มแล้วก็เอากล่องไปตัดตัดทิ่มบ่ซั้นก็สิยกขึ้นรถแล้วไปเททิ้งอยู่ข้างบ้านลูกชายเพิ่นเอาดินไปทิ้งข้างบ้านลูกชาย คือสิบ่ยากดอกยกสองเทื่อก็คือสิแล้วอยู่ มื้อเดียวคือสิบ่ได้ดอกเพราะว่ามันก็สิเจ็บแอวแม่นบ่ล่ะ นี่ล่ะจ้ะเฮ็ดงานบ้านงอแงๆเฮ็ดอันเฮ็ดนั่นหนักๆก็บ่ได้เฮ็ดแหน่ก็ต้องนั่งเซาเมื่อยมีแรง เจ็บเจ็บแอว อากาศก็ผีบ้าผีบอพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหิมะมื้อเดียวกัน มื้อวานนี่ทั้งแดดทั้งลมทั้งหิมะมื้อคืนหิมะตกโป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 ก มื้อเช้านี่ยังขาวอยู่แดดออกละลายหมดแล้วแม่น้อยบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งแม่น้อยคาเมี้ยนบ้านคาเฮ็ดกับข้าวกินนะคะ ก็ บรรยากาศก็ เมื่อเมื่อวานนี่ติดลบ ยามคืนก็ติดลบ มื้อเช้านี้แม่น้อยตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็ยังติดลบอยู่ แต่ว่าก็ตอนนี้อากาศก็เริ่มดีขึ้นก็คือขึ้นมาเทิงบวกแล้วอยู่ที่ สองสาม องศานะคะ ในตอนนี้อยู่ สองสาม องศา ช่วงนี้ยังเป็นช่วงเทศกาลไข่อยู่นะคะ คนก็เงียบค่ะ นี่บ่ายสามเด้อค่ะบ่ายสามยังเงียบเพราะว่าคนบ่ก็บ่อยู่เนาะไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมหยังคือบ้านเฮาล่ะค่ะ คือเทศกาลสงกงสงกรานต์พู้นล่ะมื้ออื่นเริ่มอวยหัวเข้าบ้านเพราะว่ามื้ออื่นหยุดอีกวันหนึ่งวันอังคารก็เริ่ม ต้องออกทำงานคนก็สิเริ่มอวยหัวเข้าบ้านคือจั่งคนในเมืองไทยเฮานี่แหละเนาะ นี่งาม สะออนต้นบักกูด ต้นบักกูดงามใบหัวเสืองามแฮงนี่ใบนี่ สูงจังพึ่งอยู่ สุดยอดคักแน่ สูงคักสูงแน่เด้อเอาไปเบิ่งให้เบิ่งข้างใน พ่อใหญ่ก็เมื่อยเพราะพ่อใหญ่ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เฮ้ย ทัน ได้เวลานั่งเล่นนอนเล่นองไส้ บ่ทิตตะดูโปรแกรม แอตตามอดลอกามอด นี่จ้ะ ความงาม งามงาม ใส่น้ำปุ๋ยเฮ็ดเองเด้ค่ะบัดนี้แม่น้อยบ่ได้เอาให้เบิ่งวิธีเฮ็ดเฮ็ดแล้วบัดนี้เป็นบ้าไปลบไปลบคลิปถิ้ม อันว่าสิไปเลิกเอาของเก่าทิ้งบัดดันไปถือคลิปปุ๋ยเจ้าของพร้อม แม่น้อยเฮ็ดน้ำปุ๋ยหมักก็คือเอาเศษอาหารต่างๆยกเว้นพวกเนื้อสัตว์นะคะใส่กับน้ำตาลทรายหมักไว้เดือนหนึ่ง ออกมาแล้วเอาน้ำมันผสมช้อนหนึ่งต่อน้ำมันอัน น้ำอันน้ำหยังบัวหดน้ำนะต่อน้ำต่อช้อนกินข้าวนะช้อนหนึ่ง หดสามมื้อต่อเทื่อสี่มื้อต่อเทื่อใบบักกูดแม่น้อยเขียวจ้างป้างขึ้นมาเลยเห็นบ่คะเอ้าผ้าหลุดขอโทษพี่น้อง งามคักงามแน่บ่ นี่ งามคัก อันนี้กำลังงาม อวยเขาเอิ้นหยัง กลับข้างค่ะ กลับข้างให้มัน เขาเอิ้นหยังให้มันดีดใส่กับ ให้มันดีดใส่กับอันแสงแดดเนาะให้มันดีดหาแสง นี่กลับข้าง ใบหูเสือข้อยก็ได้กินญ้อนอยู่พี่น้องหญ้านี่ นี่ เอาผักชีก็ยังซอลอขึ้นให้อีกอยู่ <laughs> ตั้งแต่ปีที่แล้ว ถูกน้ำถูกน้ำปุ๋ยแม่น้อยโผล่ขึ้นมาอย่างงามอลังอลามเลยล่ะ อันนี้ห้องนอนพ่อใหญ่อยู่ในหัวหน้าต่างห้องนอนพ่อใหญ่เด้นี่ นี่อยู่หัวบ่นอนแม่ใหญ่น้อย กำลังงามจังได๋ก็เขียวจึ่งครึ่งผักบุ้งก็ได้กินญ้อนอยู่เดะนั่นซ้อนขึ้นแต่ว่าซุมนี้บ่เป็นตาสิได้กินญ้อนพี่น้องย้านได้ถิ้มอยู่ แม่น้อยเฮ็ดแบบอั่น บ่ได้ใส่ดินค่ะ จมให้เบิ่ง ฮากออกแล้ว น้ำเปล่าซื่อๆนะคะ มันนั่น มันถูกหน้าหนาว พ่อใหญ่ว่าอย่าฟ้าวเฮ็ดอย่าฟ้าวเฮ็ด แม่น้อยบ่ฟังความ แม่น้อยอยากลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มันก็ขึ้นให้อยู่ค่ะ มันถูกหิมะอากาศมันอันนั้น ต้นแต่ว่ามันมันขึ้นให้ แต่ว่ามันขึ้นช้าจ้ะนี่เห็นบ่ กำลังขึ้นบัดนี้มันใส่หลายหลายมันกำลังแหย่กันนี่กำลังซ้อนขึ้น บ่บ่ต้องไปแกะมันนะคะ สีดำๆนี่ เพราะว่าเม็ดมันเดี๋ยวเวลามันสึขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็หลุดเอง นั่นแหละค่ะ กินนั่นกินนี่แล้วก็ย่างเฮ็ดเวียกน้อยๆแล้วก็เซามีแรงเมื่อย คือจั่งสิเป็นอาการเก่าสิกำเริบนี่แหละจ้ะ ย่างแหน่ก็เซาฮาบฮาบแดดมันส่องมาบ่ถึงสองสามมื้อมา เบิ่งทีละเป็นตามันตายน้ำเห็นบ่นี่ มันตายแดด เดี๋ยวมันถูกแดดมันก็สีเขียวขึ้นคือแม่น้อยคาดว่านะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกัน ถ้ารอดก็รอดบ่รอดก็สิกินเป็นต้นอ่อนมันนะคะ ไปแล้วจ้ะพักผ่อนก่อนนะคะ รักนะจุ๊บๆ